สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเรามานำเสนอเครื่องบินที่น่าสนใจในพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับ หลังจากที่พวกเราได้เดินชมเครื่องบินในพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศจนครบหมดทุกเครื่องแล้ว พวกเราได้พบเครื่องบินที่น่าสนใจอยู่สองลำด้วยกันนะครับ
เรามาเริ่มกันที่เครื่องบินลำแรกของเราเลยนะครับ โดยเครื่องบินลำแรกก็คือเครื่องบิน Boeing 737-200 ซึ่งอดีตของเครื่องบินลำนี้คือเครื่องบินของกองทัพอากาศไทย โดยได้รับมอบเมื่อเดือนธันวาคมปี 2526 และได้รับการบรรจุเป็นเครื่องบินลำเลียงแบบที่ 11 และได้รับหมายเลขทะเบียนเครื่องก็คือเลข 22222 ก่อนจะได้ชื่อเล่นว่าวิหคตองสอง Boeing 737-200 ลำนี้ยังใช้งานเป็นเครื่องพระที่นั่งสำรอง และทำภารกิจลำเลียงต่างๆ จนกระทั่งปลดประจำการในปี พ.ศ. 2547 และย้ายเข้ามาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศจนถึงปัจจุบัน
อันนี้นะครับคือส่วนหน้าของปีกของเครื่องบินนะครับ ก็คือจะเป็นประเภท mid wing ก็คือปีกเนี่ยจะอยู่ตรงกลางของ fuselage นะครับ แล้วก็ปีกเนี่ยจะเป็นประเภท monoplane ก็คือจะมีแค่หนึ่งปีกต่อหนึ่งข้างนะครับสองข้างก็จะมีแค่สองปีก ต่อไปก็คือ landing light นะครับ landing light เนี่ยเปรียบเสมือนไฟหน้ารถของรถยนต์ครับ ก็คือตอนกลางคืนเราจะต้องเปิดไฟหน้ารถใช่ไหมครับ ก็อันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าเป็นไฟหน้าของเครื่องบินครับ สุดท้ายก็คือ slat นะครับ slat ก็คือเป็น flap ที่อยู่ตรง leading edge ของ wing นะครับ ของปีก ก็คือจะช่วยในการสร้างลิฟต์ทำให้ flap เนี่ยไม่ต้องทำงานหนักครับ
ประกอบของ Empennage นั้น ประกอบไปด้วย APU หรือ Auxiliary Power Unit ซึ่งใช้ในเครื่องบิน Boeing 737-400 ใช้สำหรับการจ่ายไฟฟ้าไปยังส่วนต่างๆของเครื่องบิน รวมถึงระบบแอร์ ซึ่งจะใช้เมื่อตอนเครื่องบินเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ และดับเครื่องยนต์ ส่วน Vertical Stabilizer นั้นประกอบไปด้วย Rudder ซึ่งใช้สำหรับการควบคุมการยอของเครื่องบิน และ Horizontal Stabilizer ประกอบไปด้วย Elevator ซึ่งใช้สำหรับการควบคุมการขึ้นลงของเครื่องบิน หรือการควบคุมกันในแนว pitch ต่อมาในส่วนของ Back Wing นั้นประกอบไปด้วย Pylon และ Flap และ Outboard Aileron และ Inboard Aileron ซึ่ง Flap ใช้สำหรับเพิ่มแรงยกของเครื่องบิน โดยปกติการ Take off และ Landing เนื่องจากเครื่องบินจะต้องบินในความเร็วที่ต่ำเลยจำเป็นต้องใช้ Flap เพื่อเพิ่มแรงยกของเครื่องบิน และ Aileron ใช้สำหรับการควบคุมการ roll ของเครื่องบิน ซึ่งทำให้เครื่องบินเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาได้นั่นเอง
เจ้าเครื่องยนต์ของเครื่องบิน Boeing 737-200 นะครับ ซึ่งเจ้าเครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับ จะมีชื่อเรียกว่า Pratt หรือ Whitney JT 8D9A นะครับ โดยเจ้าเครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับจะมีโครงสร้างภายในที่เรียกว่า Engine Blade หรือใบมีดเครื่องยนต์จะถูกขับเคลื่อนด้วยความเร็วเท่ากับคอมเพรสเซอร์ จะได้มวลอากาศจากแฟน และจะถูกผลักออกมา และก็จะถูกนำไปใช้ผสมกับมวลอากาศที่ผ่านภายในเครื่องยนต์ ซึ่งมวลอากาศของเจ้าเครื่องนี้มันจะอยู่ที่ 25% และจะมีแรงผลักอยู่ที่ 75% ทำให้ตัวเครื่องยนต์เครื่องนี้สามารถมีแรงขับได้ถึง 97.9 กิโลนิวตันของแรงขับเคลื่อน และอีกส่วนหนึ่งที่เราเจอกันเลยนั่นก็คือ Bucket Reverse จะอยู่ส่วนตรงจุดที่ชี้นะครับ จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นส่วนของเครื่องบินที่มีหน้าที่ชะลอความเร็ว มันจะทำงานเมื่อตอนลงเท่านั้นครับ
ในส่วนของ Fuselage หรือลำตัวเครื่องบิน จะมี Taxi Light เป็นหลอดไฟที่ติดตั้งไว้กับ Landing Gear Strut ปกติจะใช้ในขณะที่เครื่องบินกำลังเคลื่อนที่อยู่บนพื้น เพื่อเพิ่มการมองเห็นในขณะที่แท็กซี่ Take Off หรือ Landing Nose Gear หรือล้อหน้าของเครื่องบิน ใช้ในการต่อ tow bar เพื่อเชื่อมกับรถ Push Back Car ล้อหน้านั้นไม่มีระบบเบรกติดตั้งอยู่ และสามารถหมุนขยับซ้ายขวาได้เพื่อทำการเลี้ยวในขณะที่นักบินกำลังทำการแท็กซี่ Beacon Light จะมีการทำงานอยู่ตลอดเวลา เพื่อทำให้ดูเหมือนไฟสัญญาณที่กำลังกระพริบ โดย Beacon Light ของเครื่องบินลำนี้จะถูกติดตั้งอยู่ด้านใต้ของตัวเครื่อง เป็นไฟสัญญาณที่แจ้งเตือนการทำงานของเครื่องบินลำนั้นๆ ซึ่งนักบินจะทำการเปิดก่อนจะเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ Main Landing Gear มีหน้าที่รับน้ำหนักส่วนใหญ่ของตัวเครื่อง โดยสำหรับเครื่องบินลำนี้จะถูกติดตั้งอยู่ที่โคนปีกของทั้งสองข้าง
Pitot-static System ระบบ Pitot-static เป็นระบบเครื่องมือที่ไวต่อแรงกดที่ส่วนใหญ่มักจะใช้ในการบินเพื่อตรวจสอบเครื่องบิน อย่างเช่นเลขมัคระดับความสูงโดยทั่วไป โดยทั่วไปนั้นจะประกอบไปด้วยท่อปีโตดและพอร์ตสเตติก และก็เครื่องมือปีโตสเตติกเครื่องมืออื่น ๆ ที่อาจมีการเชื่อมต่อเป็นคอมพิวเตอร์ อย่างเช่นข้อมูลปรับอากาศ หรือเครื่องบันทึกข้อมูลการบิน เครื่องบินลำต่อไป เครื่องบินบริพัตร ทางเรานั้นได้ไปขอสัมภาษณ์ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องบินบริพัตรมาให้แล้ว เชิญไปชมบทสัมภาษณ์กันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมวสุธารักษ์วงศ์ศิริครับ
ครับพี่นุ๊กครับอธิวัฒน์บุญเลิศครับ
วันนี้ผมจะมาสอบถามเกี่ยวกับเครื่องบินลำนี้นะครับ
ครับผมสำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับก็คือชื่อว่าบริพัตรครับแต่ว่าเครื่องบินที่น้องๆเห็นนะมันเป็นเครื่องบินไม่ใช่ว่าเครื่องบินลำจริง เป็นเครื่องบินจำลองครับซึ่งลำจริงอาจจะอยู่ด้านนอกซึ่งน้องสามารถออกไปดูได้นะครับสำหรับความพิเศษของเครื่องบินลำนี้ครับนั่นก็คือชื่อ ว่าเครื่องบินบริพัตรครับ เครื่องบินบริพัตรนะครับเป็น เครื่องบินเครื่องแรกครับที่เราสามารถผลิตเองออกแบบเองใช้เองแล้วก็เป็นวัสดุ จากประเทศไทยของเราเองครับยกเว้นเครื่องยนต์ตัวเครื่องบินตรงนี้ที่เราสั่งออกมาจากต่างประเทศก็คือประเทศฝรั่งเศสนะครับยกเว้นเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับที่เราไม่ได้ผลิตเองเพราะว่าตอนนั้นเทคโนโลยีในประเทศไทยอะครับยังไม่ก้าวหน้ามากที่จะต้องสร้างเครื่องยนต์เองได้นะครับ ความเป็นมาของเครื่องบินเจ้าบริพัตรนี้ก็คือมาจากของท่านพันโทพระฉลุอากาศก็คือเป็นหนึ่งในพระบิดาของกองทัพอากาศ หลังจากที่ท่านเนี่ยไปสำเร็จการศึกษาจากประเทศฝรั่งเศส เขาก็ มีความคิดที่เราจะต้องสร้างเองใช้เองให้ได้จากความคิดของท่านก็คือว่าเราต้องสร้างเครื่องบินของเราขึ้นใช้เองให้ได้นะครับ
ครับ
ก็เลยกลับมาพัฒนานะครับพัฒนาแล้วก็เป็นเครื่องบินชื่อว่าบริพัตรซึ่งคนออกแบบก็คือหลวงเวชยันต์รังสี
ครับ
ซึ่งเป็นพระผู้บัญชาการทหารอากาศคนแรก
ครับ
ของประเทศไทยนะครับโดยวัสดุที่เราเห็นนะครับก็จากด้านนี้เลยก็มาจากพวกนี้ อย่างเช่นไม้โมกไม้ตาเสือเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นใบพัดที่เราเห็นตรงนี้ก็เป็นวัสดุของเราใช่ครับเนี่ย
ครับ
อันนี้เราไม่ได้ใช้แบบว่าเป็นไม้โมกแผ่นเดียวนะเราใช้ไม้หลายๆแผ่นแล้วก็ใช้กาวติดติดติดต่อกัน
อ๋อให้มันแข็งแรง
ใช่ให้มันแข็งแรงแล้วก็มาทำเป็นใบพัดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างไม้ของไม้โมกกับไม้ตาเสือซึ่งถ้าถามว่าทำไมเราต้องใช้ไม้โมกหรือไม้ตาเสือคือว่าคุณสมบัติของไม้สองชนิดนี้ครับมันจะมีเป็นยางๆนะครับเวลาที่เรามาติดประกอบกันเนี่ยมันจะทำให้เพิ่มความแน่นหนามากยิ่งขึ้น
อ๋อ
ใช่ครับซึ่งรูปทรงนะครับรูปทรงถ้าเราเห็นนะมันจะเป็นแบบสองใบพัดใช่ไหม สองด้านใช่สองปีกเพราะว่าสาเหตุที่เราต้องใช้สองปีกเนี่ยคือเครื่องยนต์ในสมัยนั้นนะครับมันยังไม่มีเทคโนโลยีที่มันสามารถแข็งแรงขนาดนั้นเราเลยต้องใช้ปีกในการช่วย
สองปีก ใช่ครับ อ๋อเป็นไม่มีกำลังมากพอ
ใช่ไม่มีกำลังมากพอเราเลยต้องใช้ปีกช่วยในการสองชั้นทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับใบพัดตรงนี้ ปีกตรงนี้ ใช้เป็นผ้าใบครับ
อ๋อไม่ใช่
มัน ไม่ใช่อลูมิเนียมไม่ใช่เหล็กอะไรเลยเพราะสมัยนั้นเรายังไม่ขนาดนั้นได้ที่เราจะต้องมีเหล็กมีอลูมิเนียมครับแล้วก็ใช้เป็นผ้าใบแล้วก็หุ้ม
ไม่ใช่เหล็ก
แบบนี้แทนแล้วก็เราจะใช้เปลือกบงนี่เรียกว่าเปลือกบงเปลือกบงนั้นมีคุณสมบัติในการแบบว่าอุดปะรอยรั่วอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อเพราะมันมีความเหนียวด้วย
ใช่มีความเหนียวแล้วก็ใช้ในการแบบในยุคนั้นนะครับเขาก็ใช้ในการแบบปะอะไรพวกนี้ได้ถ้าสมมติว่าเครื่องบินชำรุด
เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ใช่ครับ อันนี้ก็ถือว่าแบบแล้วเราพอเราสร้างเสร็จอะ เราก็บินไปต่างประเทศด้วยนะเช่นเราบินไปอินเดียเราบินไปเวียดนาม
บินไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่แต่ว่าเราไปสองรอบรอบแรกที่เราไปอินเดียครับ เกิดชำรุดกลางคัน แล้วเราก็ต้องเอากลับมาก่อน
อ๋อ
แล้วก็ซ่อม ซ่อมเสร็จเราก็ไปบินไปอันนี้ก็ถือว่าบินสำเร็จนะครับก็ถือว่าบินต่างประเทศทั้งฮานอยที่เวียดนามด้วย
โอ
เหมือนกับว่าพอเราสร้างเองได้ซ่อมเองได้ใช่ไหมเราก็บินตามที่เหมือนไปอวดนั่นแหละแต่ว่าเฮ้ยประเทศเราประเทศไทยเราพัฒนานะ
้
สามารถสร้างได้ซ่อมได้แล้วก็ในเอเชียยังไม่มีใครทำได้เลยตอนนั้นอ่ะเป็นประเทศไทยถือว่าหนึ่งในเอเชียเลยที่สร้างเองแล้วก็ซ่อมเอง
ทำเสร็จก่อนได้เลย
ใช่เราก็ไปบินอวดโฉมที่นั่นต่างประเทศแล้วก็บินไปกลับได้อย่างปลอดภัย
แต่เราตอนนู้นนี่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากเลยนะครับโดยเฉพาะการทำแบบเนี้ย
ใช่ครับเป็น ใช่เป็นจุดเริ่มต้นเลยเพราะว่าที่ดูว่าผ้าใบเนี่ยใครจะคิดว่ามันจะขึ้นไปบนอากาศได้โดยที่ไม่ขาดไม่อะไรใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อลูมิเนียมไม่ใช่เหล็ก ใช่ครับ
แล้วก็ใช้วัสดุที่มันเหนียวแล้วเราก็มีการคิดค้นคว้าว่าเราจะเป็นรูปทรงไหนอย่างเงี้ย
ต้องเคลือบน้ำยาอีกทีนึงด้วยอะไรของเขาด้วย
ใช่ใช่เราต้องเคลือบน้ำยาด้วยซึ่งตัวแบบเนี่ยเราล้อเลียนมาจากแบบของเบเก้กานิโอปอเครื่องบินแบบเบเก้กานิโอปอก็คือเป็นเครื่องบินสองประเภทแรกที่เราซื้อมาจากต่างประเทศ
อ๋ออันนี้ไปซื้อมาแล้ว
ใช่ตอนนั้นเรา ใช่ตอนนั้นเราซื้อมาหลังจากที่ พระบิดาของเราไปเรียนเสร็จพอเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูต้นตัวแบบว่าเออเราจะทำแบบนี้นะลักษณะคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าของเรามีการดัดแปลงอาจจะเป็นตรงใบพัดเปลี่ยนไปหรือว่าตรงปีกเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
อ่า
เป็นรูปทรงคล้ายๆแต่ว่าเราได้ต้นแบบมาจากตรงนั้น จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องบริพัตรเนี่ยเราสร้างพร้อมๆมันกันมาอีกเครื่องหนึ่งก็คือประชาธิปก ชื่อว่าเครื่องบินประชาธิปกแต่ว่าเครื่องบินประชาธิปกอะไม่ได้ถูกบินขึ้นหรือว่ายังสร้างไม่สำเร็จเพราะว่าคนที่เขาคิดออกแบบอะเสียชีวิตก่อน ระหว่างการปฏิบัติราชการ พอโครงการก็เลยถูกพักไปก็เหลือแต่เจ้าบริพัตร อันนี้ที่ถูกสร้างสำเร็จแล้วก็ถูกใช้งานจริงนั่นเอง
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินแบบแรกนะครับที่คนไทยสร้างแล้วก็ออกแบบเองนั่นเองครับ
วันนี้สุดยอดมากเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
Structures ในส่วนขององค์ประกอบของเครื่องบินลำนี้นั้น ทางปีกก็จะเป็นในรูปแบบของ biplane ที่จะมีทั้ง High Wing และ Low Wing ประกบอยู่ด้วยกัน Landing Gear จะเป็นแบบ Conventional ที่ส่วนมากจะพบได้ในเครื่องบินทหารสมัยก่อน แล้วก็ยังมีใบพัดหรือ Propeller ที่หมุนด้วยเครื่องยนต์แบบ Piston Engine
แล้วก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณครับผม